กรมศิลป์อยากเล่าในตอนนี้เรามาอยู่กันที่หอสมุดแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของชาติที่มีความสำคัญยิ่งในการเป็นแหล่งจัดเก็บ รวบรวม อนุรักษ์ทรัพยากรสารสนเทศที่เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้มรดกทางภูมิปัญญาของชาติคงอยู่สืบต่อไป โดยมีบทบาทหน้าที่สำคัญด้านการให้บริการความรู้แก่ประชาชนทุกคนในชาติ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของชาติ ในการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ต่อยอด พัฒนาตนเอง พัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
หอสมุดแห่งชาติสมัยก่อนนะก็ไอเทคโนโลยีมันไม่เหมือนปัจจุบัน การมาศึกษาค้นคว้าก็มีหน้าที่ให้การอ่านเท่านั้น คนก็จะมาอ่านเป็นส่วนใหญ่ คือในบทบาทของหอสมุดแห่งชาติเนี่ยนะก็โดยมากจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบรรณารักษ์เขาก็จะมีหน้าที่ในการถึงจัดทำเอกสารเพื่อบริการประชาชน แต่ถ้าจะค้นคว้าศึกษาในด้านประวัติศาสตร์ก็ต้องไปชั้นสามก็เรียกว่าห้องไทย ห้องไทยก็จะมีเอกสารให้เกี่ยวกับพงศาวดารอะไรพวกตำนานต่างๆ และถ้าจะศึกษาเกี่ยวกับอักษรโบราณก็มาชั้นสี่คือกลุ่มหนังสือตัวเขียนและจารึกเอกสารโบราณทุกประเภทให้ประโยชน์แก่เรามาก หนึ่งในเรื่องรูปอักษร การพัฒนาอักษรภาษาภาษานะอักขระวิธีเรื่องราวในจารึก เอกสารทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีจารึกหลักที่หนึ่งที่สองที่สามหนูจะไม่รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์เลย แล้วในจารึกทุกอย่างหรือจะเอกสารอะไรก็ได้จะเป็นสมุดไทยดำคัมภีร์อะไรมันให้สาระแก่เราก็คือหนึ่งทำให้เรารู้เรื่องราวการพัฒนาของอักษรแต่ละยุคแต่สมัยภาษาที่ใช้เรื่องราวต่างๆ ถ้าเราไม่มีเอกสารเหล่านี้นะลูกเช่นจารึกหรือสมุดไทยหนูจะไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย อยากให้สนใจเกี่ยวกับเรื่องเอกสารโบราณ แล้วก็ขอให้อยากมาใช้หอสมุดให้มาก คือหนังสือเนี่ยมันเป็นพิทยาภรณ์ลูก อ่านแล้วมันจะเกิดความรู้ อย่างน้อยเราเป็นคนไทยเนี่ยควรจะรู้รากเหง้าของเราว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรบรรพชนของเราได้ทำอะไรไว้บ้าง และเอกสารโบราณแต่ประเภทเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร นี่ฮะเราจะได้ศึกษาอย่างนี้ฮะ
หอสมุดแห่งชาติมีบทบาทภารกิจหน้าที่ครอบคลุมนะคะ การจัดการทรัพยากรสารสนเทศด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ ด้านการจัดการมรดกภูมิปัญญาของชาติ ก็คือหอสมุดแห่งชาติจะทำหน้าที่จัดหานะคะ ทรัพยากรสารสนเทศประเภทต่างๆค่ะ เพื่อนำมาให้บริการกับประชาชนมรดกภูมิปัญญาของชาติก็จะประกอบด้วยสื่อสามประเภทนะคะ ได้แก่สื่อสิ่งพิมพ์ ประกอบด้วยหนังสือวารสาร แล้วก็หนังสือพิมพ์นะคะ สื่อโสตทัศนวัสดุ แล้วก็สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ด้านการจัดการทรัพยากรสารสนเทศ หอสมุดแห่งชาติจะทำหน้าที่เป็นคลังสิ่งพิมพ์ของชาตินะคะ ทำหน้าที่จัดเก็บทรัพยากรสารสนเทศ ไว้เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติ หอสมุดแห่งชาติก็จะมีการจัดการด้านบริการมาตรฐานสากลที่เป็นสารสนเทศแห่งชาตินะคะ ประกอบด้วยเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ไอ เอส บี เอ็น แล้วก็เลขมาตรฐานสากลประจำวารสาร ไอ เอส เอส เอ็น การเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนและยืมสิ่งพิมพ์ระหว่างชาตินะคะและนานาชาติ ก็คือจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนทรัพยากรสารสนเทศที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือวารสารหรือหนังสือพิมพ์นะคะ กับหอสมุดแห่งชาติ หรือห้องสมุดในประเทศต่างๆทั่วโลกมากกว่า ห้าสิบ ประเทศค่ะ
หอสมุดแห่งชาติมีบทบาทสำคัญประการหนึ่งก็คือ การเป็นแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนในชาติครับหอสมุดแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักที่ให้บริการความรู้ทางด้านการศึกษา การค้นคว้าการวิจัยกับประชาชนในประเทศ เพื่อที่เขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านครับผมสำหรับบทบาทสำคัญในลำดับสุดท้ายก็คือ บทบาทด้านการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือในวิชาชีพบรรณารักษ์ในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติสำหรับบทบาทนี้หอสมุดแห่งชาติจะร่วมมือกับองค์กรทางด้านห้องสมุดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับห้องสมุดแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพื่อที่จะนำมาใช้งานร่วมกันแล้วก็ให้บริการร่วมกัน
ก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปนะคะ ให้มาใช้หอสมุดแห่งชาติเถอะ เพราะว่าเอ่อเราตั้งอยู่ที่เทเวศอยู่ตรงกลางใจเมืองนี่เอง เราอยากให้หอสมุดแห่งชาติอะค่ะ เป็นเหมือนบ้านแห่งที่สองของประชาชน เพราะว่าเรามีพื้นที่นะคะ ที่จะอำนวยความสะดวกมีหนังสือนะคะ ให้ประชาชนเข้ามาอ่านทุกประเภท เวลาเปิดปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เก้านาฬิกานะคะ ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ปัจจุบันหอสมุดแห่งชาติได้พัฒนารูปแบบการเผยแพร่และให้บริการทรัพยากรสารสนเทศดิจิทัลเพื่อให้ผู้ใช้บริการทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายสะดวกรวดเร็วได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านช่องทางออนไลน์และนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ทันที สำหรับรูปแบบการให้บริการทรัพยากรสารสนเทศของหอสมุดแห่งชาติผ่านช่องทางออนไลน์ได้แก่ Single Search ระบบสืบค้นข้อมูลบรรณานุกรมของหอสมุดแห่งชาติได้แก่การสืบค้นรายการบรรณานุกรมทรัพยากรสารสนเทศในระบบห้องสมุดอัตโนมัติ ห้องสมุดดิจิทัล D-Library การสืบค้นบทความวารสารและฐานข้อมูลออนไลน์ ห้องสมุดดิจิทัล D-Library จัดเก็บและให้บริการทรัพยากรสารสนเทศที่เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติในรูปแบบดิจิทัลประกอบด้วยหนังสือหายากหนังสือพิมพ์เก่า วารสารเก่า ภาพถ่ายเก่า แผนที่เก่า องค์ความรู้ของหอสมุดแห่งชาติและเอกสารโบราณเช่นจารึกคัมภีร์ใบลานสมุดไทย E-book E-Newspaper และ E-Journal เป็นทรัพยากรสารสนเทศดิจิทัลที่หอสมุดแห่งชาติจัดหาและให้บริการรองรับการอ่านและการเข้าถึงผ่านแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน และคอมพิวเตอร์ ผู้สนใจสามารถเข้าใช้บริการผ่านทางเว็บไซต์ของหอสมุดแห่งชาติ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ฐานข้อมูลออนไลน์ภาษาอังกฤษ เป็นฐานข้อมูลที่ให้บริการบทความวิชาการ บทความวิจัย และวรรณกรรมต่างๆ รวมถึงเอกสารจดหมายเหตุที่สำคัญ e-Service ระบบสารสนเทศทางด้านมรดกศิลปวัฒนธรรมเพื่อประชาชนทางอิเล็กทรอนิกส์ กรมศิลปากรให้บริการจดแจ้งการพิมพ์ตามพระราชบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ไอ เอส บี เอ็น มาตรฐานสากลประจำวารสาร ไอ เอส เอส เอ็น และบริการข้อมูลทางบรรณานุกรมของหอสมุดแห่งชาติ ซี ไอ พี นอกจากนี้หอสมุดแห่งชาติยังให้บริการระบบสืบค้นเอกสารโบราณ จารึก คัมภีร์ใบลาน สมุดไทย หอสมุดแห่งชาติยังได้จัดทำคอนเทนต์นำเสนอเนื้อหาองค์ความรู้ผ่านช่องทางสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์เป็นประจำทุกวัน เช่น หนังสือเก่าเล่าเรื่อง หนังสือดีมีให้ฟัง นิทานวันเสาร์ นานาสารบัญเป็นต้น
หอสมุดแห่งชาติ มุ่งมั่นที่จะพัฒนานวัตกรรมการบริการทรัพยากรสารสนเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการทุกคน สามารถเข้าถึงมรดกภูมิปัญญาของชาติได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อการบริการสู่ความเป็นเลิศ และเกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน
หอสมุดแห่งชาติ เป็นแหล่งภูมิปัญญาระดับนานาชาติ ที่มีความทันสมัย และสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรสารสนเทศ มุ่งใช้นวัตกรรม เพื่อการบริการสู่ความเป็นเลิศ